ค่ะ ก็คือการสวดมนต์ เพื่อที่เราจะได้ การภาวนา สวดการ สงบเรียบร้อย ก็การสวดมนต์ให้เราเดินมาที่ การภาวนาก็คือการสวดมนต์ทำสมาธิ การสวดมนต์ต้องใช้ความเพียรนะคะ ปะจานะคือการมีความเคารพ น้อมต่อผู้มีคุณ ดูวัจจา ดูว่า แสดง เรียกว่า ภิกษุทุกอย่าง ที่เรา ค่ะสำหรับ ท่านนะคะตอนนี้นักเรียน นะคะเดี๋ยวเรามาร่วม รับฟัง
ตัวโห หิจยะสุจยมังคะเลอปราชิตาปันลังเกติเสปทวิโภคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานัง คัปปันโต ปโม ทติตุนักขันตังสุมังคลังสุปาภาตัง
แล้วก็ป .1 ป .1 มาเลยนะครับแถวหน้าอย่าเพิ่งลุกนะครับข้างหน้าอย่าเพิ่งลุก
ทิตัง ตังพระมจาริ
ป.1 มาเลยครับป.1
ทินังกายกรรมังวาจา
เดินไปช้าบุญไม่ถึงนะ รับน้ำมนต์เยอะๆจะได้เฮงๆนะพี่ เดินไวลูกอย่าชะลออย่าชะลออย่าชะลอเดินผ่านครูไปเลยใครเดินเร็วคนนั้นจะได้เกรด4 <laughs> เอาเกรด5เลยจ้ะ ใครเดินช้านะเกรด1เดินไวลูกเดินไปเลยเดินไปเลยอย่าชะลอลูกอย่าชะลอให้เดินให้เดิน นั่นแหละจะได้หายข้อหายกรรมสักทีหนึ่งส่งท้ายปีเก่าละ เดินไวลูกเดินไวเดินไวอย่าชะลอลูกอย่าชะลออย่าชะลอ ไม่ต้องกลัว น้ำมนต์ละไม่ต้องกลัว <laughs> แหมทำยิ้มกลัวน้ำมนต์ละสิ <laughs> ไม่เอาก็ครูขาหนูกลัว <laughs> เข้าไปใกล้ๆหน่อยแล้วหนูเอาเข้าไปใกล้ๆหนู <laughs> เอาแหละแมงใกล้ๆ <laughs> เดินเข้าไปสักถังไหม เอาไว้นิดนึงลูกไว้นิดนึง ไว้นิดนึงพวกลูกๆกับคุณครูแล้วนะฮะก็รับน้ำมนต์เพื่อให้ชุ่มฉ่ำนะฮะจะได้ร่มเย็นเป็นสุขในตลอดปี 2559 ที่จะถึงนี้นะฮะ